สวัสดีค่ะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตามที่มาดามเปิ้ลบอกไว้ว่า อยากจะคุยเรื่องนี้กับเพื่อนๆจังเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เข้ามาคุยหลังไมค์กับมาดามเปิ้ลในเรื่องของการคิดราคานะคะ คิดราคา เอ๊ะ มาดามเปิ้ล หนูขายอย่างนี้ได้ไหม หนูขายเท่านี้ได้ไหม หนูขายยี่สิบได้ไหม ยี่สิบห้า หนูไม่กล้าขาย หรืออะไรอีกเยอะแยะเลยบลาๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิป คลิปตัวนี้ออกมา มาบอกเล่า เก้าสิบ ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ในหัวข้อคิดราคาอย่างไรให้ไปรอดนะคะ คิดราคาอย่างไรให้ไปรอด ต้องทำยังไงอ่ะ ต้องขายเท่าไหร่อ่ะ มันถึงจะได้อ่ะ ต้องขายเท่าไหร่มันถึงจะรอด ต้องขายเท่าไหร่ให้ตัวเองอยู่ได้ หลายๆคำถาม ถามมาดามเปิ้ลมาเยอะมากแล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่เปิ้ลเห็นมาหลายๆร้าน หลายๆเจ้า ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหรือไม่ว่าจะเป็นร้านที่มาดามเปิ้ลรู้จักก็แล้วแต่มันล้วนแล้วออกมาให้ผลที่แตกต่างกันนะคะ บางคนขายราคาถูก แต่วัตถุดิบคุณใช้ตัวไหน ถ้าวัตถุดิบคุณใช้แบบเดียวกันกับมาดามเปิ้ล บอกได้เลยว่าจมทุนนะคะ บอกเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คิดราคาอย่างไรให้ไปรอด เอ่อ ดูยังไง ให้ดูยังไงนะคะ มาดามเปิ้ลให้สามข้อแล้วกัน คิดราคาอย่างไรให้ไปรอด ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดู มีสามข้อที่จะให้เพื่อนๆลองพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนๆเอง เพราะคนอื่นจะไม่รู้เท่าตัวเพื่อนๆนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ย เพื่อนๆจะต้องดูพื้นที่ของตัวเองนะคะ สภาพแวดล้อมพื้นที่เพื่อนๆรอบๆข้างเพื่อนๆเนี่ย เขาขายกันเท่าไหร่นะคะ เอ่อ หัดไปสำรวจราคาด้วยว่าร้านนู้นขายเท่าไหร่ ร้านนี้ขายเท่าไหร่นะคะ คือต้องรู้ ต้องรอบคุณต้องรู้นะคะ ตรงนี้จำเป็นต้องรู้ เพราะว่าถ้าร้านอื่นเขาขายกัน ยี่สิบห้า แต่คุณไปขาย สามสิบห้า จบข่าวนะคะ บอกได้เลยนะคะ คุณจะบอกว่าของของฉันดีอ่ะ ก็ของฉันดี ฉันใช้วัตถุดิบดี คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นคนใหม่ เขาไม่เชื่อคุณหรอก เขาไม่ฟังคุณด้วย เหมือนมาดามเปิ้ลมาอยู่ที่ใหม่เนี่ย มาดามเปิ้ลเป็นใครทำไมเขาต้องเชื่อมาดามเปิ้ลอ่ะ ถูกปะ มาดามเปิ้ลดังมาจากอำเภอหนึ่งนะ ดังมากๆ มี ไม่มีใครไม่รู้จักร้านมาดามเปิ้ล แล้วมาอยู่ตรงเนี้ย ทำไมเขาต้องเชื่อมาดามเปิ้ลอ่ะ ก็เขาไม่รู้จักมาดามเปิ้ลไงนะ ไม่ต่างกันสำหรับคนที่จะคิดราคานะคะ คุณจะคิดราคา สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาท ก็ของของฉันดี เขาไม่รู้กับคุณไงนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูรอบๆข้าง ดูสภาพแวดล้อมเพื่อนๆนะคะว่าเอ่อเขาคิดราคากันประมาณไหน เขาคิดราคากันประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ให้คิดราคาไล่เลี่ยกัน ไล่เลี่ยกันไปเลยนะคะ อย่า อย่าไปคิดที่มันสุดโต่งมากจนเกินไปหรือต่ำมากจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อันนี้คือการข้อแรกให้ดูสภาพแวดล้อม ข้อที่สองก็คือต้นทุน ตรงเนี้ยมันฟาดกันตรงนี้ด้วยนะคะคุณจะไปรอดคุณไปไม่รอดเนี่ยมันอยู่ที่ต้นทุนคุณด้วยนั้นดิฉันถามหน่อยว่ามาดามเปิ้ลคะถ้าหนูจะขายสักยี่สิบบาทเนี่ยมันได้ไหม ถามว่าได้ไหมเออหนูจะขายอยู่หน้าบ้านหนูค่ะหนูไม่ได้เช่าเช่าที่อะไรแพงอ่ะโอเคขายอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่มาดามเปิ้ลแนะนำให้เพื่อนๆใช้วัตถุดิบแต่ละตัว ร้อยสามสิบ ห้าสิบห้าหกสิบ อะไรอีก สามสิบห้า หกห้าหกสิบหกสิบสองแล้วแต่พื้นที่ ถ้าคุณจะใช้ ต้นทุนแบบของมาดามเปิ้ลคุณขายยี่สิบบาทบอกได้เลยว่าไม่รอดนะคะเพราะว่าอะไรมาดามเปิ้ลเห็นหลายคนเหลือเกินนะคะพื้นที่ที่มาดามเปิ้ลเคยอยู่มาเอ่อเปิ้ลมาดามเปิ้ลเคยอยู่เอ่อต่างอำเภอมามีเหลือเกินที่พยายามจะตัดราคาพยายามจะขายถูกพยายามจะแบบฉันขายยี่สิบห้าเขาก็จะขายยี่สิบประมาณนี้แล้วไงรู้ไหมไปไม่รอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันกับ กับแฟรนไชส์ที่เขาเคยไปเป็นลูกจ้างมาคุณนึกออกไหมคือเขาไปเป็นลูกจ้างของแฟรนไชส์มาเออแล้วทีนี้เขาก็ไปเอาสูตรแฟรนไชส์นี่แหละมาตั้งร้านแล้วทีนี้ไอ้สูตรแฟรนไชส์แต่ละตัวแต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็ใช้แต่วัตถุดิบชั้นดีทั้งนั้นเลยนะคะจะบอกให้เออไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะมาใช้ตัวพื้นๆนะแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะมาใช้วัตถุดิบชั้นดีแบบนี้แล้วมาขายยี่สิบ ไม่รอดค่ะ เงินไปอยู่ที่ต้นทุนหมดเลยเงินไปกองอยู่ที่ทุนหมดเลยนะคะถ้า อ้าวแล้วทำยังไงล่ะมาดามเปิ้ลก็หนูไม่กล้าขายยี่สิบห้า สามสิบอ่ะหนูจะขายยี่สิบหนูจะเอายี่สิบอ้าวโอเคถ้าหนูจะเอายี่สิบใช่ไหมลูกก็ใช้วิธีนี้ไม่ต้องใช้มันละโกโก้ทิวลิปเนี่ยอันนี้ถุงละร้อยสามสิบนะคะ โกโก้ทิวลิปนะไม่ต้องใช้ ก็ไปใช้โกโก้ตามท้องตลาดเอาถุงละสามสิบ หกสิบมั้งมาดามมันก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะถุงละสามสิบ หกสิบประมาณนั้นคนที่จะขายของถูก คุณสังเกตดูดีๆนะคุณลองไปสังเกตดูนะคนที่เขาขายยี่สิบบาทอ่ะคุณไปลองดูดิ ใช้อะไรบลูเบอร์รี่ใช้ตัวนี้ชงไหมไม่ใช้ตัวนี้ชงก็ขายก็คิดราคายี่สิบบาท นมเย็นหรือชาเย็น ใช้ชามังกรไหม ไม่ใช้ใช้ตัวนี้ คุณสังเกตดูนะตามร้านร้านบางร้านนะที่เขาขายถูกอ่ะเขาจะมีผงกระปุกใส่ผงเต็มไปหมดเลยเขาจะไม่ได้มาใช้ตัวใบชาเหมือนของมาดามเปิ้ลที่มาดามเปิ้ลพยายามชวนเพื่อนๆทำว่าใช้ใบชาเนี่ยมันจะมีความหอมความเข้มข้นของชามากกว่าที่จะเป็นผงชาแบบนี้ นะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะมาใช้ใบชาอย่างของมาดามเปิ้ลเนี่ย แล้วจะมาคิดยี่สิบไม่คุ้มอีกอยู่ดีคุณคิดดูนะ มาดามเปิ้ลพาเพื่อนๆตักแต่ละทีเนี่ยเนี่ยอย่างสองตัวเนี้ยต้องใช้สองตัวเนี่ยนะไม่ใช่ใช้ตัวเดียวนะใช้สองตัว ใช้สองตัวตักอย่างละสามช้อนเป็นหกช้อนแล้ว อืม แล้วเวลาใช้หมดกากชาทำยังไงคะ ทิ้ง ไม่ได้เอามาใช้ใหม่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะจะใช้วัตถุดิบแบบของมาดามเปิ้ลแล้วจะมาขายถูกไม่รอด มาดามเปิ้ลบอกได้เลยยังไงก็ไม่รอด เพราะว่าคุณจะไปจมทุนหมด คุณจะไปรู้สึกตัวอีกทีตอนที่พอคุณนับเงินอ่ะ คุณนับเงินแล้วคุณหักนู่นหักนี่ออก เอ้ย ทำไมเงินเราเหลือแค่นี้วะ ทั้งๆที่มันเหมือนเหมือนขายดีนะ วันนี้เหมือนขายได้หลายแก้ว แต่พอมานับแล้วกลายเป็นว่าเงินมันไม่เหลือเพราะอะไร มันไปกองอยู่กับวัตถุดิบหมดเลย ตัวเนี้ยคุณซื้อมาร้อยสามสิบคุณขายยี่สิบ เมื่อไหร่จะได้ผุดได้เกิด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณจะใช้อย่างตัวนมเย็น นมเย็นส่วนใหญ่เขาก็ใช้ Hale's Blue Boy กันเนาะ ทีนี้ถ้าจะขายถูกคุณก็ต้องไปลดต้นทุนคุณลงโดยการใช้ผงนมเย็น แล้วทีนี้ความอร่อยแตกต่างกันไหม มาก ความอร่อยแตกต่างกันมากบอกได้เลยผงนมเย็นกับไอ้ Hale's Blue Boy มันต่างกัน ตัว Hale's Blue Boy ขวดนึงก็ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ฟาดเข้าไปละอืมแต่ผงนมเย็นนี่ถูกมาก นะคะ ทีนี้รสชาติล่ะ โกโก้ตามท้องตลาดกับโกโก้ทิวลิปรสชาติต่างกันไหม มากอีกเช่นเดียวกัน บลูเบอร์รี่แบบนี้กับบลูเบอร์รี่แบบนี้ชงเป็นบลูเบอร์รี่นมสดต่างกันไหม มากอีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้หวานอย่างเดียว ไม่มีความเขาเรียกอะไรมันไม่มีความละเมียดละไมมันไม่อมเปรี้ยวอมหวานเหมือนตัวนี้ตัวนี้จะน่ากินกว่า รสชาติจะโอเคกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆจะขายถูก ดูต้นทุนตัวเองด้วย แต่ละอย่างที่มาดามเปิ้ลพาเพื่อนๆใช้เนี่ยมีแต่ใช้ของวัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่ได้พาใช้แบบของพื้นๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดดีๆ ถ้าจะใช้ถ้าเพื่อนๆจะเล่นของถูกอย่างเช่นแก้ว ยี่สิบบาท คุณก็ต้องไปลดต้นทุนคุณลง แต่คุณต้องคิดด้วยว่าคุณลดต้นทุนคุณลง คุณใช้ตัวที่ถูก รสชาติก็ต่างกัน มาดามเปิ้ลเคยสอนหลายๆคลิปแล้วว่าวัตถุดิบต่างกันก็ให้รสชาติที่ต่างกัน ทำไมมันถึงมีร้านที่ขายดี ทำไมมันถึงมีร้านที่ขายไม่ดี ส่วนหนึ่งมาจากวัตถุดิบด้วย อันนี้สำคัญนะคะ วัตถุดิบสำคัญมาก ขายดีขายไม่ดีอยู่ที่วัตถุดิบด้วย เป็นหลักเลยนะคะ จะบอกให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาดามเปิ้ลถึงบอกว่าขายยี่สิบห้าไปเถอะจริงๆ มันขายได้อยู่ คุณขายได้อยู่ เอาอย่าง ถ้าถ้าเกิดคุณจะขาย ยี่สิบห้า <coughs> ขออภัย คุณจะขายยี่สิบห้า หรือขายสามสิบยกตัวอย่างมาดามเปิ้ลง่ายๆเลย รอบข้างร้านเก่านะ รอบข้างมาดามเปิ้ลเนี่ยขายชามะนาวขายโซดามะนาวแดงโซดามะนาวเนี่ยเขาขายกันที่ยี่สิบห้าบางร้านขายยี่สิบแต่ร้านมาดามเปิ้ลขายสามสิบแล้วร้านมาดามเปิ้ลสร้างความแตกต่างยังไงใช้มะนาวสด ไม่ว่ามะนาวจะแพงแค่ไหนก็ตามแต่มาดามเปิ้ลใช้มะนาวสดแล้วขอเขาเก็บเพิ่มห้าบาท คุณบางครั้งอ่ะช่วงมะนาวแพงอ่ะตกลูกละแปดบาทสิบบาท แต่มาดามเปิ้ลก็ขอเขาเพิ่มห้าบาทก็คือร้านมาดามเปิ้ลร้านเดียวในละแวกนั้นอ่ะขายชามะนาวสามสิบโซดามะนาวสามสิบร้านอื่นเขาขายยี่สิบห้ากันแต่ทำไมลูกค้ายอมจ่ายมาดามเปิ้ลอ่ะทำไมเขายอมมาซื้อเพราะอะไรเพราะเขาเห็นเห็นในคุณค่าของของที่มาดามเปิ้ลทำไปคืออะไรคือมาดามเปิ้ลใช้มะนาวสดมาดามเปิ้ลไม่ได้ใช้มะนาวผงนะลูกค้าก็เลยยอมที่จะจ่ายคุณเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ จะขายแพงขึ้นมากว่าเขาสักหน่อยขายแพงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าสุดโต่งนะเออคุณจะขายสมมติแถวนั้นเขาขายยี่สิบคุณจะขายยี่สิบห้าอย่างเงี้ยก็ขายได้แต่คุณต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวสินค้าของคุณทำไมคุณถึงขายยี่สิบห้าวัตถุดิบคุณใช้ตัวไหนนะคะตรงนี้สำคัญอย่างชามะนาวอย่างเงี้ยมาดามเปิ้ลใช้มะนาวสดซึ่งลูกค้ารู้กันหมดเขาก็เลยจะวิ่งมาซื้อร้านมาดามเปิ้ลทั้งทั้งที่ร้านนี้ขายสามสิบนะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยมาดูที่ต้นทุนด้วยอ่ะคุณเวลาที่คุณจะขายขายถูกคุณก็ต้องไปลด ลดต้นทุนลงวัตถุดิบที่ของดีๆอะไรเนี่ยอย่างที่มาดามเปิ้ลแนะนำให้ทุกตัวเนี่ยใช้ไม่ได้ใช้แล้วคุณเอามาขายยี่สิบบาทใช่ไหมไม่รอดสักรายเคยเห็นมาแล้วเคยเห็นมาเยอะด้วยคนที่ใช้ใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันกับแฟรนไชส์ที่เขาเคยไปเป็นลูกจ้างมาก่อนสุดท้ายขายยี่สิบบาทใช่ไหมสุดท้ายไม่รอดค่ะเจ๊งเพราะว่าอะไรเงินไปกองอยู่กับต้นทุนหมดเลยใช้แต่วัตถุดิบอย่างดีหมดเลยนะคะคุณเห็นน้ำหวานไหมน้ำหวานที่ที่มันเป็นน้ำหวานน้ำแดงน้ำเขียวที่ไม่ใช่ของ Hale's Blue Boy อันนั้นก็ขวดไม่กี่บาทนั่นแหละเขาใช้แบบนั้นแล้วเขาก็มาขายยี่สิบนะคะคุณจะมาใช้ Hale's Blue Boy มาชงขายตายค่ะบอกเลยไม่รอด ข้อสองก็คือต้นทุน ที่คุณใช้อยู่อ่ะคุณใช้อะไรนะคะคุณใช้วัตถุดิบตัวไหนเนาะข้อสาม คือกลุ่มลูกค้าของคุณ กลุ่มลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มไหนสำคัญนะคะข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะจากประสบการณ์ที่ทำมาคือสำคัญมากกลุ่มลูกค้าเนี่ยถ้าคุณละแวกนั้นละแวกของคุณพื้นที่ของคุณมีกลุ่มเป็นเด็กนักเรียนซะเป็นส่วนใหญ่นักเรียนนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่มาดามเปิ้ลบอกได้เลยคุณขายแพงไม่ได้ ถ้าคุณขายแพงคุณก็ไม่รอดร้านอื่นเอาไปกินหมดเลย ขายให้กลุ่มเด็กนักเรียนกลุ่มนักศึกษาเนี่ยแพงไม่ได้เลยมาดามเปิ้ลบอกตรงนี้มาดามเปิ้ลถึงไม่ไม่ไม่ค่อยชอบที่จะไปอยู่กลุ่มนักเรียนนักศึกษาเท่าไหร่คุณคิดราคาแพงก็ไม่ได้อย่างวันก่อนมีคนมาซื้อเอ่อมาดามเปิ้ลอยู่ตรงดงนักศึกษา มาดามเปิ้ลเจอลูกค้าเป็นนักศึกษานี่แหละมาซื้อโกโก้ปั่นโกโก้ปั่นใส่ไข่มุกด้วยคุณรู้ไหมมาดามเปิ้ลคิดสามสิบห้านะ ทั้งปั่นทั้งใส่ไข่มุกคุณใช้ฉันคิดสามสิบเลยฉันทำไม่ได้เอออยู่ไม่รอดหรอกค่ะก็เลยคิดเขาสามสิบห้ามองหน้าเว้ยเฮ้ยตกใจเว้ยนักศึกษาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มหลักๆที่เคยเป็นกลุ่มของมาดามเปิ้ลที่เก่าเนี่ยกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มนี้จะไม่คิดมากเลยเขาจะควักจ่ายควักจ่ายขอแค่มีคุณภาพมากพอให้กับเขานะคะไอสิ่งที่เขาจ่ายมันคุ้มไหมแค่นั้นเองเขามองแค่ตรงนั้นว่ามันคุ้มค่าไหมอย่างอย่างเช่นมาดามเปิ้ลคิดสามสิบบาทหรือสามสิบห้าบาทเนี่ยมาดามเปิ้ลใส่อะไรให้เขาบ้างเขามองตรงนี้นะคะแล้วเขาก็ยอมควักจ่ายนะแต่เด็กนักเรียนนักศึกษามันจะไม่สนตรงนี้มันจะสนแค่ว่ามันอยากกินของถูกอยากจะให้ใส่ทั้งวิปครีมอยากจะให้ใส่ทั้ง เอ่ออะไรล่ะลูกไอ้อะไรนะย้ายใส่ทั้งไข่มุกแต่คิดในราคายี่สิบห้าบาทตายสิคะแล้วแต่ใครจะขายมาดามเปิ้ลไม่ขายค่ะทำแบบนั้นบอกได้เลยไม่ทำค่ะมาดามเปิ้ลไม่ทำ ทีนี้เนี่ยก็เลยบอกคุณคุณว่าถ้าคุณจะขายราคาเท่าไหร่คุณดูด้วยว่ากลุ่มลูกค้าคุณน่ะเป็นใครแถวนั้นน่ะมหาลัยเยอะหรือเปล่าหรือออฟฟิศที่ทำงานเยอะไหมนะคะถ้าเป็นกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยจะขายง่ายกว่ามาดามเปิ้ลบอกเลยคุณขายสามสิบคุณก็ขายได้สามสิบห้าคุณก็ขายได้เพราะเขาพร้อมจ่ายแต่ถ้าเด็กเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย มันจะซื้อแต่ยี่สิบบาทนะคุณนึกออกไหมเออยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทแต่ว่าใส่ทุกอย่างใส่มันทั้งวิปครีมใส่มันทั้งไข่มุกใส่มันทุกอย่างที่มีนะคะแต่เราขายได้ราคาที่น้อยอ่ะอืมมาดามเพราะฉะนั้นมาดามมันถึงชอบกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ซะมากกว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยบอกได้เลย ยากที่คุณจะคิดราคาสูงนะคะมันมันจะยากเลยแหละคุณก็ต้องคิดราคาที่มันประมาณเนี้ยยี่สิบ ยี่สิบห้าเกินนี้ยากเลยเต็มที่สามสิบไปเออเกินนี้ไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆนะเต็มที่ที่สุดแล้วสามสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยกลุ่มลูกค้าของคุณน่ะ เป็นกลุ่มไหนแถวละแวกที่คุณจะไปขายอ่ะไปคอยสังเกตการดูบ้างว่าเฮ้ยแถวนั้นมันเป็นยังไงมันใกล้กับอะไรนะคะคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเป็นกลุ่มไหนที่เดินกันเยอะๆต้องต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะนี่คือการการคิดราคาที่มาดามเปิ้ลสรุปมาให้แล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่มาดามเปิ้ลเจอมาไม่ว่าจะเป็นรอบข้างร้านอื่นๆที่เขาขายถูก แต่สุดท้ายไปไม่รอดเพราะว่าตัวเองใช้วัตถุดิบอย่างดีเหมือนคนอื่นเขานะคะถ้าจะขายถูกคุณก็ต้องลดวัตถุดิบลงลด วัตถุดิบที่แพงๆอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องซื้อคุณก็ต้องไปซื้อโกโก้แบบตามท้องตลาดถุงละสามสิบถุงละหกสิบแบบนั้นเอาแต่บอกได้เลยว่า วัตถุดิบต่างกันรสชาติต่างกันอย่างแน่นอนค่ะอันนี้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นมันถึงมีร้านที่ขายดีและร้านขายไม่ดีเพื่อนๆก็ลองเอามาคิดดูมาประกอบการตัดสินใจดูอันนี้มาดามเปิ้ลเปรียบเทียบให้เห็นว่าการใช้วัตถุดิบอย่างดีกับการใช้วัตถุดิบทั่วๆไปเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะการคิดราคามันก็จะต่างกันไปด้วยถ้าเพื่อนๆจะคิดราคาถูกเพื่อนๆก็ต้องซื้อของที่มันต้นทุนถูกและทีนี้เพื่อนๆต้องทำใจด้วยนะว่ารสชาติก็ต่างกันด้วยนะคะนี่ก็ลองเอาพิจารณาดูให้ไปสามข้อคิดราคายังไงให้ไปรอดก็มีดูพื้นที่ตัวเองข้อแรกนะคะดูพื้นที่ตัวเองก่อนนะมันเป็นยังไงแถวนั้นเขาขายเท่าไหร่ สองต้นทุนคุณน่ะคุณใช้ต้นทุนอะไรอยู่คุณคุณใช้ตัวไหนอยู่ใช้วัตถุดิบตัวไหนอยู่ถ้าคุณจะมาใช้แบบของมาดามเปิ้ลแล้วมาคิดยี่สิบบาท ไม่รอดค่ะบอกได้เลยไม่ได้อย่าทำอย่าหาทำเอองั้นต้องใช้วัตถุดิบที่ถูกกว่ามาดามเปิ้ลนะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าคุณอ่ะเป็นกลุ่มไหนถ้าเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาท่องไว้เลยว่าห้ามขายแพงคุณขายแพงไม่ได้ถ้าคุณขายแพงนะไม่รอดนะคะลืมตาปากไม่ได้ค่ะคุณต้องขายประมาณไม่เกินสามสิบบาทสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะมันก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดก็ได้นะคะแต่มันก็เป็นเพียงเป็นประสบการณ์ที่มาดามเปิ้ลเจอมาก็เอามาบอกเล่า เก้าสิบ ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูแค่นั้นเองนะคะ ก็ลองดูลองไปเก็บไปพิจารณาดูเนาะใครไม่เข้าใจตรงไหนเข้ามาสอบถามได้เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดามเปิ้ลเข้ามาตอบให้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะเข้ามาทำคลิปดีๆส่งตรงถึงเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ